สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่เด้อพี่น้องจ๋ามาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยมัดรวมนะคะของวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกัน คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ในรอบเฉพาะกิจนะคะก็คือ ห้าแปดหก เนาะล่าง สามสอง นะคะ แปดหก มาเข้าชุดวินนะคะพี่พี่จ๋าเข้าชุดวินนะคะ แปดหก ชุดวินนะคะล่าง สามสอง ตัวเดิมมาอีกแล้วพี่น้องจ๋า สามสอง นะคะ อ่ะส่วนในหน่อยกาชาตินะคะหกเจ็ดเก้าล่างห้าเจ็ดอันนี้แอดหลุดไป ในรอบพิเศษนะคะแปดสองหนึ่งล่างหกสอง แอดหลุดไปเช่นกันเด่นที่หกวิ่งรูดที่หกมานะ แต่หกสองแอดไม่เอานะคะพี่ๆจ๋าดูสิไปตัดออก ก็จะมาแค่วิ่งรูดหกนะคะส่วนในรอบปกตินะคะสี่แปดสี่ล่างแปดเก้า เด่นที่แปดวิ่งรูดที่แปดมาทั้งสองเลย นะคะส่วนในรอบ วี ไอ พี หกสามเจ็ดล่างเก้าสาม เด่นที่สามวิ่งรูดที่สามก็มาทั้งสองตัวจับคู่พลาดพี่น้องจ๋าก็มาแค่ในนอยกาชาอ่าในนในนอยเฉพาะกิจนะคะ อ่ะตามกันต่อเลยแล้วกันนะคะต้องรับขอโทษสาวอ่า สำหรับท่านที่ตามสามหน่อยสามหน่อยสี่หน่อยล่างนะคะพลาดไปเนาะ มาทีนี้มาดูกันว่าเด่นวิ่งรูดในวันนี้จะมีตัวไหนกันบ้าง เด่นวิ่งรูดวันนี้แอดให้เด่นไปที่แปดนะ ห้าแล้วก็เก้าหรือใครจะจับชุดวินในสามตัวเด่นนี้นะคะสายวิ่งสายรูดเน้นไปที่แปดนะคะ เน้นไปที่แปด แปดตัวที่แอดจับคู่ให้น่าจะมี แปดสาม แปดหนึ่ง ห้าสาม ห้าสี่ เก้าหนึ่ง เก้าห้านะคะมาทีนี้เดี๋ยวดูตัวที่แอดเน้นกัน เด่นที่แปดแอดเน้นไปที่แปดสาม เด่นที่ห้าเน้นไปที่ห้าสี่นะคะเด่นที่เก้านั้นเน้นไปที่เก้า ห้าหรือหกห้า นะคะพี่พี่จ๋าอ่ะ จดไว้แคปไว้นะคะเผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันชอบค่อยตามแอดไม่ชอบผ่านนะคะเป็นสูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะคะ แอดก็ขอขอบคุณ พี พี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ